แล้วครับผมไม่ค่อยได้ทำเกี่ยวกับ NFT ในส่วนของ Binance NFT มาสักพักหนึ่งนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับผมช่วงนี้ทำ NFT เองร่วมต้องบอกร่วมทำ NFT เองยากจริงฮะก็อาจจะพลาดโอกาสบางโอกาสไปนะครับผมแต่ไม่เป็นไรฮะเรามาเริ่มต้นกันใหม่ครับผมในกล่องปริศนา Mystery Box นะครับผมก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ทิ้งหายจากกันไปไหน ในส่วนของ Klay Thompson นะครับอีก44นาทีจากนี้นะครับผมก็บวกลบ40นาทีจากนี้นะครับผมในส่วนที่ Klay Thompson เป็นนักบาสเกตบอลคนหนึ่งนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะเก่งใช้คำนี้นะครับ ถ้าไม่เก่งลงมาในนี้ไม่ได้นะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้รับนะครับผมก็คือ NFT ในตำนานที่ระลึกของ Klay Thompson ที่ลงนามและเจ้าของสามารถตรวจสอบ NFT ของตนมีสิทธิ์ได้จัดส่งนะครับผมได้ฟรีที่เว็บไซต์ Amino นะครับผมโปรดไปที่Grill Amino Reward นะครับผมและเชื่อมต่อกระเป๋าของคุณนะครับผมเรียกร้องคุณได้นะครับผมแน่นอนนะสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณจะได้รับกลับไปนะครับผมแต่ผมก็พูดเสมอนะครับผมว่ามันอาจจะไม่ได้ work ขนาดนั้นนะเพราะว่าในส่วนของการที่จะได้รับของจากอะไรที่มันให้มาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็บอกกันไว้ก่อนนะแต่สิ่งหนึ่งที่ NFT ที่ได้รับคือไอเทมที่ระลึกนะครับผมด้านกีฬาพร้อมลายเซ็นของเขานะครับผมถ้าคุณชอบนะครับผมในส่วนของ Klay Thompson นะครับผมซึ่งแม่งเข้าไม่ได้เหี้ยเว็บไซต์แม่งกระโหลกกะลาจริงๆเลยเว้ยเดี๋ยวนะ Grail นะครับผมต้องเข้าทางนี้ก็ไปดูได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้สะสมนะครับผม NFT แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเป็นกังวลนิดหน่อยนะครับผมคือการจัดส่งนะครับผมอันนี้ก็คือเพิ่มเติมนะครับผมในส่วนของ Binance Legendary Route นะครับผมที่เกิดขึ้นนะก็จะได้ Mystery Box ไปนะครับผมแล้วก็มี drop ต่างหากนะครับผม Supreme Utility ที่เกิดขึ้นนะครับผมก็คือได้ตั๋วนะครับผมในการที่จะมีโอกาสในชีวิตของคุณนะครับผมเข้าชมนะครับผมซึ่งเอาจริงๆสำหรับตัวผมนะผมรู้สึกว่าถ้าคุณอยู่ในอเมริกานะครับผมคุณอยู่ในพื้นที่ที่คุณสามารถที่จะไปถึงอเมริกาได้ทันทีนะผมมันคุ้มนะแต่ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่รอบนอกตัวนี้ก็ไม่ได้คุ้มค่านะครับผมขนาดนั้นแล้วก็ถ้าพูดถึงซื้อมามี 9,900 เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหลือเยอะนะแล้วก็ราคามูลค่าของมันน่าจะ drop ลงมานิดหน่อยนะผมหรืออาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดที่เราคาดหวังไว้นะนี่ก็บอกกันไว้ก่อนนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะสำหรับ Klay Thompson Grail นะครับผมสำหรับใครสนใจก็ลองดูได้ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ได้ชอบแนวนี้อยู่แล้วนะครับผ่านไปนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ